ผมจะเรียนให้ทราบง่ายๆ ผมใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายแตกต่างกับคนอื่น แตกต่างยังไง ผมกินเหล้า ผมสูบบุหรี่ ผมออกมาแฉ ผมออกมาพูด คนอื่นไม่กล้า ผมทำด้วยความเต็มใจผมทำด้วยความสุขของผม แน่นอนลูกเมียครอบครัวเขาอยากจะให้ผมไปพักผ่อนอยู่สงบสงบเถอะพ่อเพื่อนฝูงก็บอกว่าเอาเบาๆหน่อย แต่ผมเรียนให้ทราบว่าผมใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายแตกต่างจากคนอื่นผมอาจจะนั่งในสวน นั่งอยู่บนโซฟาคิดระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าผมทำอะไรไป หรือผมอาจจะนอนอยู่ในโรงพยาบาลมีสายยางระยงระยาง หรือบางทีผมอาจจะตื่นขึ้นมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ดังนั้นผมเป็นคนใช้ชีวิตทุกวันทุกวันเหมือนวันสุดท้าย ดังนั้นอะไรที่ผมทำได้ผมทำ อะไรที่มีความสุขผมก็ทำหมอบอกว่าอย่าทำผมบอกหมอไม่ทำแล้วมันจะหายไหมหมอบอกไม่หายเอาอย่างนั้นอย่าบอกแล้วกันผมไม่ต้องงดผมก็ทำเพราะผมมีความสุข ดังนั้นการกระทำของผมเนี่ยผมทำให้กับประเทศผมทำให้กับสังคมผมมีความสุขผมต้องการตำแหน่งไหมผมไม่ต้องการตำแหน่งจะให้เงินผมไหมผมไม่ต้องการ คุณเคยให้ผมมาแล้วไง6 ล้านผมก็ไปให้โรงพยาบาล ดังนั้นจะถามผมว่า ผมเป็นอะไรไหม สิ่งที่ผมเป็น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ผมทำเลย ผมเป็นคนใช้ชีวิตด้วยความสุขใช้ชีวิตในวัยสุดท้ายวันเวลาสุดท้ายอย่างมีความสุขผมเลือกวิถีชีวิตแบบนั้น ผมไม่เลือกวิถีชีวิตที่ผมไม่กินผมไม่ไอ้นั่นไม่กินนู่นนะไม่กินนี่นะแล้วมันหายมันไม่หายเมื่อมันไม่หายก็ซ้ำไปเลย ซ้ำไปเลยให้มันมีความสุขในวันนี้เนี่ยเราต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกๆคนว่า ไวน์ขวดเท่าไหร่ ขวดละ300,000มึงรีบเปิดเลยนะ มึงรีบเปิดกินวันนี้เลย กินซะตั้งแต่วันนี้ เพราะอะไรเพราะกูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้กินหรือเปล่า นั่นก็คือนิยามในการใช้ชีวิตของผม บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ดังนั้นชีวิตใครชีวิตมัน เมื่อผมเลือกวิถีทางแบบนี้แล้ว มันเป็นวิถีทางปลายทาง บางคนอาจจะเข้าวัดเข้าวา บางคนอาจจะนั่งธรรมะธรรมโมแต่ผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้ เลือกเอาความสุข ในวาระสุดท้าย ผมมีหมายกำหนดการ ก็หมายกำหนดการของผม ก็แม็กซิมัมผมอยู่ ไม่เกิน8 เพราะฉะนั้น คุณต้องดีใจนะ คุณอาจจะคิดถึงผม ในวันที่ผมไม่อยู่ คุณอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะ มันขาดอะไรไปแต่สักวันนึงมันรุ่งขึ้นทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกครับ ผม ก็ไปในที่ที่สวยงาม ผมไปในที่ที่ ผมคิดว่า ผมไปแล้ว ทุกคนมีความสุข ลูกหลานไม่ต้องไปจัดงานให้สิ้นเปลือง เพราะผมมอบร่างกาย นี่ยังดีนะที่ผมยังมีโอกาสมาคุยกับคุณ มันดีกว่าคนบางคนก็ด้วยซ้ำที่เขาเปิดมาแล้วเอามาพึกเอามาพาดจำอะไรไม่ได้ ยังมีโอกาสล่ำมีโอกาสลากันเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดครับ เกิดแก่เจ็บตายมันเรื่องธรรมดา ไอ้ผมเนี่ยมันไม่กลัวไงคุณถึงกลัวผมไง เพราะถ้าคนอื่นเขาหวังได้นู่นได้นี่ หวังว่าจะ ใหญ่จะโตหวังว่าจะมีตำแหน่ง แต่ผมเห็นว่าไม่เหมาะสมผมก็เลยนำเรื่องนี้ มาพูดให้พวกคุณและสังคมได้ฟังและสังคมก็เป็นผู้พิจารณา